พรานเหี้ยม สมิงโหด ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 6 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล เอ็งเห็นช่องเขาตัวนู้นไหม พรานพร้าวชี้ให้ดูเขาลูกหนึ่งไกลออกไปไม่เท่าไหร่ ราวกับจะเป็นการเดินเพียง 10-20 นาทีก็ถึง ทว่ามันเป็นการมองจากด้านบน คำว่าใกล้ตาไกลตีนนั่นแหละเหมาะสำหรับระยะทางจากจุดที่ยืนกันไปยังเขาลูกที่ว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อยวันครึ่ง นั่นคือการเดินแบบปกติพักตามเวลา วันครึ่งที่ว่านั้นคือเร็วที่สุดแล้วในการไปยังหุบก้นหอย หากเป็นเส้นทางอื่นที่ไม่ต้องตัดผ่านดงโหยหวนอันแสนอันตรายอย่างน้อยๆคงกินเวลาร่วมอาทิตย์หรืออาจมากกว่านั้น ดังนั้นพรานพร้าวจึงเลือกใช้เส้นทางนี้ หนึ่งคือมันสั้น และอีกหนึ่งซึ่งไม่ทราบเป็นเพราะชะตากำหนดไว้หรืออย่างไร คณะของไอ้เอิบก็ติดอยู่ในดงผีนั่นอยู่แล้ว เราจะไปกันเลยไหมพราน เฮ้ย ครู ยัง พรานพร้าวปรามเพราะดูแล้วไอ้เอิบเริ่มจะร้อนวิชาจำต้องให้พักและตั้งสติเรียบเรียงสมาธิเสียก่อน ไม่อย่างนั้นผลที่ได้รับอาจเป็นไปในทางร้ายมากกว่าดี พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากัน ไอ้เอิบนิ่งไปแรกทีเดียวไม่เข้าใจว่าเหตุใดพรานพร้าวจึงบอกแบบนั้น ต่อเมื่ออยู่ไม่อยู่ร่างกายพลันอ่อนยวบทรุดฮวบลงโดยไม่ตั้งตัว แข้งขาปานว่าเปลี้ยเป็นอัมพาตไปเสียอย่างนั้น แต่ก็เพียงครู่เดียวตดยังไม่ทันหายเหม็นมันก็กลับมาขยับได้เช่นเดิม เพียงแต่จะอ่อนแรงลงจนรู้สึกได้เท่านั้น ทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมข้าบอกว่าต้องเป็นพรุ่งนี้เมื่อครู่ร่างกายเองถูกใช้งานไปหนักการเร่งอาคมแล้วใช้อย่างต่อเนื่องแม้จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแต่มันก็เหมือนเองแบกครกตำข้าววิ่งขึ้นมอลงมอสัก10 กิโลติดนั่นแหละพอมันใช้พร้อมกันทั้งพลังกายและพลังจิต นี่เองไม่ล้มโครมนอนนี่ทั้งวันข้ายังนึกแปลกใจอยู่เลยร่างกายของเองนี่มันยังไงกันแน่ ที่พรานพราวว่ามานั้นล้วนมาจากใจจริงนอกจากกลิ่นอายอัจฉริยะในเรื่องความจำของไอ้เอิบจะไม่ธรรมดาหายากแล้วกำลังกายของมันยังผิดมนุษย์มนาอีกด้วย แกนึกสงสัยว่าที่ผ่านมาเพื่อนพรานทั้งสามของมันไม่เคยมีใครฉงนสนเทศในตัวมันเลยหรือ ไม่ก็ตัวมันเองไม่เคยนึกเอะใจอะไรบ้างหรือที่สามารถทำงานหนักมากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัวได้สบาย หรือเดินขึ้นเขาลงห้วยได้เป็นวันๆโดยไม่มีอาการอิดล้าออกอาการเปลี้ยหนักเท่าใครเขา โอ้เถอะเรื่องร่างกายของเองจะเป็นมายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้พักกันก่อนแต่คงพักนานไม่ได้ต้องรีบไปต่ออย่างน้อยก็ต้องให้พ้นจากแถวนี้ พรานพราวว่าเหลียวซ้ายแลขวาอยู่ครู่ก็ได้ที่หมายหากแต่มันเกิดจากการมองหาของไอ้เอิบเทวดาหรือผีป่าไม่ทราบบันดาลให้มีตะแบกใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาบังแดดที่เริ่มแผดจ้า ดูจากผืนหญ้าด้านใต้แล้ว ไม่ว่าเวลาไหนร่มเงาของไม้ใหญ่ต้นที่ว่า ก็สามารถบดบังความร้อนเหนือหัวได้ตลอดทั้งวัน ยามเช้าต้นไม้ต้นอื่นจะช่วยกรองแสงอาทิตย์ให้ ตกตอนบ่ายก็ใช้ก้านใบของตัวเองพอตกเย็นก็เป็นเหลี่ยมเขาฉะนั้นเมื่อทิ้งกายลงพักยังโคนตะแบกใหญ่จึงไม่รู้สึกร้อนเท่าใดนักเต็มที่ก็เพียงอุ่นๆเท่านั้นไอ้เอิบเผลอฮัมเพลงแล้วบอกว่าสถานที่ตรงนี้ดีนักหากไม่ใช่ต้องตะลุยฝ่าดงโหยหวนจึงมาถึงได้แล้วล่ะก็รับรองว่าต้องเป็นที่พักซึ่งพรานและคนหาของป่าทั้งหลายหมายปองเป็นแน่ เพราะนอกจากความร่มครึ้มไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปในยามกลางวันแล้ว ต้นไม้ต้นตอกอันเป็นตอแข็งยังแทบไม่มีให้เห็น มันสะอาดเลื่อมราวกับมีคนจัดการปัดกวาดเอาไว้ให้ ช่างดีอะไรอย่างนี้หนอ มันคิด ทว่าเมื่อเห็นสีหน้าและแววตาของพรานพร้าวแล้วก็ให้ฉงนใจ เหตุใดครูพรานของตนจึงยิ้มอย่างมีเลสไนเช่นนี้เล่า มีอะไรเหรอครูทำไมหน้าครูมันบอกว่าฉันทำอะไรโง่ลงไปอย่างนั้นเล่า เปล่า พรานพร้าวปฏิเสธ เอ็งไม่ได้โง่เพียงแต่เอ็งไม่รู้ลองพินิจดูอีกทีสิว่าที่ที่เอ็งเลือกจะปักหลักเอาเป็นที่พักน่ะเป็นยังไงดีจริงไหมเห็นความผิดปกติอะไรหรือเปล่า ไอ้อินหน้านิ่วอยู่ครู่มองหน้าครูพานสลับกับโคนตะแบกใหญ่ที่ตนเองเลือกไปมาและแล้วมันก็กระจ่างกลิ่นเหม็นหืนสาบคาวชวนอาเจียน ที่เพิ่งจะมาสัมผัสได้เอาเมื่อยามลมหวน แม้มันจะไม่ใช่พรานที่เก่งกาจแต่มันก็กระสากลิ่นนี้ดี กลิ่นสาบงูเหลือม สัญชาตญาณยังผลให้มันกระชับปืนมั่นเหลียวหาต้นตอของกลิ่นแต่แล้วเมื่อผนวกคำพูดของพรานพระเข้าไปไอ้เอิบจึงรู้แจ้ง สถานที่อันดูดีราบเรียบใต้โคนไม้ใหญ่ มันคือรังของงูเหลือมหรืออาจเป็นสถานที่ที่มันใช้พักผ่อนนอนรอเหยื่อก็เป็นได้ รู้แล้วเหรอสิ จ้า ไอ้เอิบตอบเสียงไร้ความมั่นใจ ออกอาการประหวั่นจนเห็นได้ชัดเสียด้วยซ้ำ เราจะพักกันตรงนี้จริงๆหรือครูยอมเหนื่อยอีกหน่อยไปให้ไกลจากตรงนี้ไม่ดีกว่าหรือเกิดเจ้าของที่มันโผล่มา โอ้ยไม่อยากคิด บ้าเป็นพรานแต่ดันกูงูเนี่ยนะไม่ได้เรื่องเลยเอ็งนี่ คนเรามันก็ต้องมีสิ่งที่กลัวกันบ้างไม่ใช่หรือครู ไอ้เอิบแย้งเสียงหลง หรือครูไม่กลัวอะไรเลย กลัวสิพรานพร้าวตอบเสียงเรียบจากใจจริง แต่จะให้หนีทุกครั้งมันได้ที่ไหนกันรักจะเป็นพรานกลัวก็ต้องสู้ต้องเผชิญหน้าแต่ไม่ใช่ไล่ชนดะจนเงาหัวตัวเองไม่มี ได้ยินแบบนั้นไอ้เอิบจึงค่อยสงบจิตใจลงได้บ้าง พรานพร้าวเลือกนั่งลงข้างหินใหญ่ห่างจากจุดนั้นไม่เกิน10 หลาไอ้เอิบถือโอกาสทำความรู้จักครูพรานตัวเองให้มากกว่าเดิมโดยการถามแบบซื่อๆว่าสิ่งที่พรานพร้าวกลัวนั้นคือสิ่งใด คำตอบก็เผยออกมาแบบซื่อๆเช่นกันว่า เสือ พรานพร้าวกลัวเสือเป็นที่สุดมันช่างแย้งกับชื่อเสียงอันระบือลือไกลและจำนวนหนังเสือไม่รู้กี่พับของแกเป็นที่สุด พรานพร้าวใช้เวลาที่ทั้งคู่พักขาในช่วงสั้นๆเล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนตอนที่ตนยังเป็นเพียงพรานฝึกหัดก่อนจะรวมกลุ่มร่วมมือกับพรานพลิ้วพรานเทียมพรานยอดและพรานอิ่ม ตัวพรานพร้าวเองก็เคยเป็นอย่างไอ้เอิบมาก่อนรู้วิถีพรานเพียงงูงูปลาปลาเข้าป่ายามใดก็คอยจ้องแต่ว่าจะเจอรอยเสือไหมถ้าเจอจะเลี่ยงไปทางเสียป้องกันไม่ให้เจอตัวเจ้าของรอยเท้าเข้าแล้วจะกลายเป็นเหยื่อไปเสีย ยิ่งแต่ก่อนมาหลังปืนที่ใช้กันอย่างดีสุดของบรรดาพรานชาวบ้านก็เป็นเพียงปืนแก๊ปหาลูกซองนั้นยากจะมีใครได้ถือเพราะราคาสูงถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านหรือพรานที่มีคนจ้างนำทางบ่อยๆแล้วล่ะก็หมดสิทธิ์ฉะนั้นด้วยอานุภาพของปืนแก๊ปแม้มันจะสามารถล้มช้างได้ก็จริงหากยิงเข้าเป้า แต่ขณะนั้นพรานพร้าวหาใช่พรานยอดฝีมือการเลี่ยงสัตว์นักล่าที่อาจแว้งกลับมาทำร้ายตนจนถึงแก่ชีวิตได้หากพลาดท่าเสียทียิงไม่อยู่ในครั้งเดียว และเสือยังเป็นนักล่าหน้าขนที่เรียกได้เต็มปากว่าเป็นเจ้าแห่งการพรางตัว มันไม่ประมาทเลินเล่ออย่างสัตว์ชนิดอื่นดังนั้นแล้ว เมื่อไหร่ที่พบรอยเท้าของเจ้าขนปุกปุยกรงเล็บแหลมเข้า เลี่ยงให้ไกลที่สุดนั่นแหละคือสิ่งแรกที่ต้องคิดแต่การหลบเลี่ยงก็หาใช่จะใช้ได้ตลอดไป อยู่ในป่ามีหรือจะไม่พบเสือ ที่สุดวันหนึ่งโชคชะตาก็เหวี่ยงพรานพร้าวมาให้พบกับสัตว์ร้ายที่ตนเองกลัวที่สุดเข้าจนได้ซ้ำยังไม่ใช่เสือธรรมดาหากแต่เป็นสมิงร้ายที่มาจากป่าอื่น ในคืนนั้นพรานพร้าวผูกห้างนั่งโป่งตามวิสัยที่เคยทำมา จากการสำรวจพื้นที่โดยรอบหลายครั้งทำให้มั่นใจแล้วว่าโป่งที่ตนเลือกจะผูกห้างนั่งนั้นมีสัตว์ใหญ่อย่างอื่นเข้ากินและเป็นสัตว์ใหญ่ที่เสือร้ายไม่อยากต่อกรด้วยถ้าไม่หิวจนตาลายจริงๆ กระทิงและช้างนั่นจึงเป็นอานิสงส์แก่สัตว์ทั่วไปเช่นกระจงกวางเก้งหมูและอื่นๆอีกมากมายพรานพร้าวพบโป่งนี้เข้าโดยบังเอิญและคิดว่าตนเองโชคดีเป็นที่สุดอย่างน้อยก็ไม่ต้องกลับบ้านมือเปล่า จากรอยย่ำที่ย่ำไว้เป็นเทือกทั้งเก่าและใหม่ชี้ชัดให้รู้ว่าคืนนี้อย่างไรเสียกระสุนลูกโดดต้องได้ลั่นเปรี้ยงปะทะเข้าจุดตายสัตว์อะไรสักอย่างแน่ คิดได้แบบนั้นพรานพร้าวก็ทำทุกอย่างตามที่ตนเองเรียนรู้และปฏิบัติมาโดยตลอด ต้นไม้สำหรับทำลูกห้างเลือกเอาที่แข็งแรงพอและไกลจากบริเวณโป่งพอสมควร ครั้นแล้วก็เลือกคาคบไม้เหมาะๆชักรอกไม้ที่ตัดขึ้นไปผูกเป็นลูกห้าง ทุกอย่างต้องทำแข่งกับเวลาโดยว่าโป่งแห่งนั้นอยู่ลึกเข้าไปในจุดที่แสงอาทิตย์มีเวลาจำกัดในการสาดส่อง เพิ่งจะล่วงเข้าช่วงบ่ายทว่าอากาศกลับเริ่มเย็นและเย็นลงเรื่อยๆถึงขนาดที่ว่าเหงื่อการที่ไหลซึมกายตอนผูกห้างแห้งสนิทในเวลาไม่นาน ทุกอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นทั้งผูกห้างจัดบังไพกินข้าวทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยในช่วงสั้นๆหลังจากนั้นพรานพร้าวนั่งนิ่งอยู่หลังบังไพ พาดปืนเล็งไปที่โป่งแล้วก็รอ รออย่างเดียวเท่านั้นจากบนห้างพรานพร้าวแลเห็นด้านล่างได้ถนัดชัดตา หมูป่าแม่ลูกฝูงหนึ่งเข้ามากินโป่ง อาจเป็นความผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งของพรานพร้าวกำมังยังผลให้มันชะงักนิ่งไปครู่หนึ่ง แต่เมื่อแลไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆหมูป่าแม่ลูกฝูงที่ว่าก็ดำเนินชีวิตไปตามประสาพรานพร้าวไม่ขยับเขยื้อนใดๆเพียงแต่มองนิ่งเพราะในใจหมายสัตว์ที่ใหญ่กว่านั้นคืนนี้ต้องได้กระทิงนั่นแหละเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ แสงสุดท้ายของวันลาลับไปครู่ใหญ่แล้ว สำเนียงป่าบอกให้รู้ว่าภาคกลางคืนกำลังจะเริ่มแล้ว พรานพร้าวเปลี่ยนอิริยาบถในการนั่งเสียใหม่เอาให้พร้อมยกปืนขึ้นมาเล็งยิงทุกครั้งที่สัตว์เข้า แน่นอนต้องเป็นไปด้วยความแผ่วเบาและคล่องแคล่ว ช่วงหัวค่ำเป็นเวลาที่สัตว์ได้เปรียบพอจะไรซึ่งดวงอาทิตย์พระจันทร์เองก็ยังไม่ขึ้นทั่วอาณาบริเวณจะมืดมิดสนิทดำจนมองไม่เห็นอะไรทว่าพรานพร้าวหาได้อีนางขังขอบคืนนี้เป็นข้างขึ้นอีกไม่นานแสงจันทร์จะโผล่พ้นทิวเขาแล้วช่วงนี้จะตัวอะไรก็ตามที่ลงกินโป่งก็ช่างหัวมัน ป่าใหญ่ขนาดนี้คงไม่มีกระทิงเพียงตัวเดียวหรอกกระมัง และแล้วการรอคอยของพรานพร้าวก็สิ้นสุดลง เสียงสัตว์ใหญ่แหวกป่าแว่วมาจากที่ไกลๆ พรานพร้าวจี๊ปากอย่างรำคาญใจเพราะมันดันดังมาจากด้านหลังอย่างไรเสียทิศทางที่มุ่งมาก็คือโป่งด้านหน้าอยู่ดีฉะนั้นแล้วรออีกหน่อยรออีกหน่อยเท่านั้น แต่แล้วพรานพร้าวก็มีอันขนลุกวาบไม่อยู่ไม่อยู่เสียงย่ำเท้าแหวกป่ามาเกิดหยุดดื้อๆหยุดอยู่ที่โคนไม้ใต้ห้างโดยองศาที่นั่งขัดสมาธิหลังงุ้มผนวกกับลูกห้างซึ่งเป็นไม้มีตะปุ่มตะป่ำทำให้เกิดเป็นร่อง พรานพร้าวมองลอดลงไปแล้วใจหายวาบ ด้านล่างแม้จะเป็นเงาตะคุ่มมองเห็นเพียงเลือนรางจับรายละเอียดไม่ได้แต่ก็มั่นใจว่าลักษณะที่เห็นนั้นเป็นคนไม่ใช่สัตว์ ใคร ใครวะ ผ่านหรือเปล่า พรานพร้าวควรในใจ อาคันตุกะใต้ห้างทำท่าราวกับค้นหาอะไรสักอย่างอยู่ครู่ ครั้นแล้วจึงเคลื่อนที่ห่างออกไป ท่าทางแบบนั้นชัดเจนว่าเป็นพรานและกำลังมองหาต้นไม้สักต้นเพื่อปีนป่ายขึ้นไปนั่งซุ่ม ทว่าในเวลาแบบนี้มันช้าไปหรือไม่ มืดไปหรือเปล่า ใช่ว่าไฟหน้าจะไม่มีในสมัยนี้ ไฟฉายท่อนยาวถ่านตากบ3ก้อนราคาก็ใช่ว่าจะแพงตัวพรานพร้าวเองก็ยังมีใช้เลยด้วยเหตุใดพรานปริศนาด้านล่างจึงไม่นำมาใช้เล่า มองเห็นได้ในความมืดหรืออย่างไรกัน ทันทีนั้นราวกับเจ้าตัวจะรู้สึกได้ ทุกอย่างทุกอิริยาบถหยุดกึกนิ่งค้างอยู่ครู่จากนั้นก็ค่อยๆหันมาแหงนหน้ามองพรานพร้าวบนห้างเสียอย่างนั้น และนั่นเองพรานพร้าวใจหายวาบ ชิบหายคนธรรมดาที่ไหนจะมีจิตสัมผัสพิเศษแบบนี้ด้วยวะ อ้าวมีคนผูกห้างอยู่ก่อนแล้วหรือ พรานปริศนาร้องทักนั่นยิ่งผิดวิสัยพรานบ้าบอที่ไหนจะทักคนอื่นกลางป่าค่ำๆมืดๆเช่นนี้พรานพร้าวจึงเอาแต่นิ่งเงียบซุกตัวอยู่หลังบังไพร เฮ้ยถ้าเป็นคนก็ตอบหน่อยสิหรือเป็นผีกันเล่าเฮ้อ คนด้านล่างยังตะโกนโหวกเวกพรานพร้าวนึกอยากด่าในใจ หากเป็นคนเป็นพรานเป็นมนุษย์ที่หากินกับป่าก็ควรรู้ไม่ใช่หรือว่าสิ่งที่ทำอยู่นั่นอาจทำให้ป่าแตกซึ่งธรรมเนียมพรานเขาถือกันห้ามทักใครและมีใครเรียกอย่าขานรับ พรานพร้าวจึงเอาแต่นิ่งเข้าไว้แม้ในใจจะพร่ำว่า โดนแล้วกูโดนแล้ว คาถาอาคมที่มีก็เป็นเพียงบทพื้นๆภาวนากลับไปกลับมาจนอักขระสลับกันมั่วไปหมดคิดอยู่ว่าถ้ามึงยังตะโกนโหวกเวกอยู่อีกละก็กูจะยิงมึงให้ดิ้นทีเดียว เอ้ยอะไรน้อคนพูดด้วยแต่ดันเงียบ เอาเถอะงั้นฉันจะไปอยู่ฟากขโน้นก็แล้วกัน ว่าแล้วพรานปริศนาก็ทำอย่างว่าจริง พรานพร้าวเห็นเงาตะคุ่มของเขา เดินอ้อมปากโป่งไปด้วยอาการเงียบเชียบป่านแมวย่องเบา ครั้นแล้วเสียงต้นไม้ไหวยวบตามแรงรั้งเป็นจังหวะก็แว่วขึ้นอีก ครู่หนึ่งทุกอย่างก็เงียบกริบปานไม่มีอะไรเกิดขึ้น พรานพร้าวพอจะผ่อนความเครียดลงได้บ้างแต่ก็ยังไม่ไว้วางใจ เท่าที่เห็นคือบุคคลปริศนาสามารถปีนต้นไม้ได้ใจพรานพร้าวคิดถึงเรื่องสมิง ถ้ามันปีนต้นนั้นได้ต้นที่ตนขัดห้างอยู่นี่มันจะเหลือหรือ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่พรานพร้าวมิอาจทราบได้รู้แต่ว่าทั่วอาณาบริเวณสว่างจากแสงจันทร์จนสามารถเห็นสัตว์เข้ากินโป่งได้ชัดโดยไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉาย กลิ่นยาฉุนโชยมาตามลมหอบจากฝั่งตรงข้าม หลายครั้งที่พรานพร้าวแลเห็นแสงแดงวาบเมื่อมีการสูบทั้งควันและลมเข้าปอด แม้ระยะจะไกลพอประมาณแต่พรานพร้าวก็มองเห็นใบหน้าอีกฝ่ายได้ถึงจะไม่ชัดเจนนัก คอแคลงใจที่ว่าอีกฝ่ายเป็นสมิงเริ่มถูกทอนลงยิ่งเห็นสูบยาฉุนยิ่งเริ่มคิดว่าไม่ใช่เท่าที่รู้มานับแต่จำความได้ ไม่เคยได้ยินว่ามีสมิงที่ไหนปีนต้นไม้ขึ้นไปสูบยาฉุนหน้าตาเฉย ทว่าจะให้วางใจเลยก็ไม่ได้อีก อาจเป็นมนต์กลลวงของมันก็ได้ ตัวจริงอาจซุ่มอยู่ตามสุมทุมพุ่มทึบเสกร่างจำแลงให้พรานพร้าวซึ่งต้องมนต์สะกดเห็นอย่างที่เป็นอยู่ นั่นแหละเสือสมิงเสือปีศาจที่ทำได้ทุกอย่างแม้แต่แปลงเป็นคนรู้จัก แต่เหตุใด มันจึงไม่ล่อลวงเรียกตนลงไปกินเสียเลยเล่า รอเวลาทำไมให้เนิ่นนานขนาดนี้ หรือไอ้ที่นั่งสูบยามาบๆนั่นจะเป็นคนเป็นพรานจริงๆไม่ใช่สมิงจำแลง พรานพร้าวเริ่มทะเลาะกับตัวเอง ทันทีนั้นเองทุกความคิดพลันมลายหายไป เมื่อแว่วเสียงย่ำกิ่งไม้แห้งหักลงมาอีกครั้งคราวนี้มุ่งมาจากทางด้านซ้ายมือพรานพร้าวจำได้ว่าจุดนั้นมีด่านสัตว์รอยย่ำกระทิงย้ำนำร่องเอาไว้เป็นเทือก แต่อีกแล้ว เสียงฝีเท้ามันเบากว่าและเป็นจังหวะของสัตว์สองเท้าตามธรรมเนียมเรื่องเล่าชนิดไม่มีผิดเพี้ยน เสียงฝีเท้าคน เฮียอะไรล่ะคราวนี้ พรานพร้าวเริ่มรำคาญเพราะเสียงมันดังยิ่งกว่าไอ้คนแรกซ้ำยังไม่ได้มีเพียงเสียงฝีเท้าแต่ยังมีเสียงหอบหายใจทีระคนสาปแช่งมาด้วย แต่ที่สะกิดใจที่สุดเห็นจะเป็นประโยคสั้นๆหาเอ้ยดันมาเจอตัวอันตรายเสียได้ ตัวอันตรายตัวอะไรวะ พรานพร้าวคิด และแล้วเจ้าของเสียงก็โผล่พรวดออกมาจากสุมทุมพุ่มหนาล้มแผลลงไปยังขอบโป่ง แสงจันทร์สาดชัดแลเห็นถนัดชัดตา คนจริงๆและกำลังบาดเจ็บอยู่เสียด้วยผวังค์นั้นเองพรานพร้าวไม่คิดอย่างอื่นนอกจากต้องลงไปช่วยเหลือทั้งที่ก่อนหน้านี้ตนเองแคลงใจกับชายปริศนายังคาคบฝั่งตรงข้ามแต่กับชายผู้มาใหม่คนนี้กลับไม่มีจนนิดเดียว อย่าลง พรานพร้าวชะงักค้างเมื่อมีเสียงตะโกนมาจากชายคนแรกเสียงดุดันหนักแน่นและเป็นกังวลน้อยๆ อย่าลงไปนั่นไม่ใช่คนมันเป็นสมิง รู้ได้อย่างไรว่ากูจะลงมองเห็นหรือเป็นไปไม่ได้แม้แสงจันทร์จะกระจ่างแจ่มแจ้งทว่าจุดที่พรานพร้าวขัดห้างตลอดจนพระองค์ที่ผ้าครึ่งหนึ่งถูกบดบังด้วยกิ่งไม้ใบหนาระยะเองก็ไม่ใช่ใกล้ๆจะบอกว่าเห็นด้วยตาเนื้อนั้นเป็นไปไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยข้างหลังฉันเสือกำลังมาเสือใหญ่ อย่าไปเชื่อมันมันนั่นแหละสมิง ชายสองคนเถียงกันไปมาโดยมีพรานพร้าวเป็นตัวกลาง ฝ่ายหนึ่งพยายามร้องเรียกให้ลงไปช่วยอีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามค้านเต็มที่ มันมาแล้วเร็วเข้าช่วยฉันที ชายข้างล่างตะโกนเสียงตื่นพรานพร้าวไม่รออะไรแล้วพาดตัวเองกับขอบห้างเตรียมปีนลง กระสุนแหวกอากาศมาจากชายคาคบเปิดเปลือกไม้เหนือศีรษะพรานพร้าวสูงขึ้นไปคืบครึ่งหรืออาจเกินกว่านั้นทว่ามันได้สังหารพรานพร้าวไปแล้วในมโนสติ เล่นเอามืออ่อนตีนอ่อนรูดลงตามพระองค์ซึ่งอาศัยเถาสะบ้ามอนร่วมครึ่ง ถ้ามึงยังปีนลงไปกูจะยิงมึงทิ้งเสียเพราะอย่างไรก็ตายดีกว่าปล่อยให้มันเอาไปเป็นสมุนรีบปีนขึ้นไปเร็วอันตราย น้ำเสียงผู้เหนี่ยวไกแรกๆดุดันหนักแน่นทว่าช่วงปลายค่อนไปทางรู้สึกผิดคงไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ มึงเป็นบ้าหรือไงวะถึงได้ยิงปืนใส่กันเกิดโดนกูขึ้นมาทำไงไอ้เหี้ยนี่ พรานพร้าวตะเบงเสียงด่าด้วยอาการฉุนขาด จังหวะนั้นเอง เสียงคำรามขู่ของเจ้าป่าหน้าขนดังอยู่ด้านล่างพรานพร้าวเอียวตัวมองแล้วก็ต้องหดขากลับในฉับพลันโดยว่าเสือโคร่งใหญ่ตาแดงวาบกระโจนจากพื้นเปิดกรงเล็บหมายจิกข่วนเอาเจ้าตัวลงไปด้วยไอ้คนนั้นเล่าเป็นอย่างไรบ้างพรานพร้าวยังอุตส่าห์ห่วงชายมาใหม่ผู้บาดเจ็บ ต่อเมื่อปีนกลับขึ้นมาบนห้างและแลไปยังจุดนั้นแล้วเห็นเพียงความว่างเปล่านั่นแหละจึงเข้าใจ เสียงปืนแผดลั่นขึ้นอีกหนึ่งนัดจากฝั่งตรงข้ามอีกเช่นเดิมครั้งนี้เป้าคือเสือใหญ่ด้านล่าง และดูแล้วผู้เหนี่ยวไกมือแม่นมากเสียด้วย พรานพร้าวเห็นชัดเจนว่าเสือใหญ่ร่างผงะเล็กน้อยก่อนเตลิดป่าแตกแสกสากหายไป อึดใจใหญ่ที่ทางพรานพร้าวและพรานอีกคนบนคาโคบเงียบรอดูสถานการณ์ กระทั่งทุกอย่างกลับมาเป็นตามปกติ พรานผู้อยู่อีกคาคบจึงตะโกนบอกว่าคืนนี้คงไม่มีอะไรแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีการสนทนาใดๆกันอีกพรานพร้าวสะดุ้งตื่นเอาตอนเช้าเพราะถูกเขย่าตัวปลุกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองหลับไปตั้งแต่เมื่อไร และที่ตกใจยิ่งกว่าคือไอ้คนที่นั่งอยู่บนห้างด้วยกันนี้ ใคร ด้วยความตกใจพรานพร้าวกระชากมีดออกจากฝักทว่าชายลึกลับจับแขนรั้งเอาไว้ได้ทันแข็งแกร่งอะไรป่านนี้ พรานพร้าวคิด ตื่นได้แล้วไปดูซากไอ้สมิงนั่นกัน อ้อลืมแนะนำตัวกูชื่อพลิ้วมึงล่ะ พร้าว พรานพร้าวตอบโดยไม่รู้ตัว เออลงมาดูเลือดแล้วคงไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ว่าแล้วชายซึ่งมีนามว่าพลิ้วก็เกาะพระองค์ปีลงห้างเลยยังร้องเรียกให้ตามลงไป พรานพร้าวสะบัดศีรษะไล่ความมึนงงเร่งเก็บเข้าของและตามลงไปอย่างว่าง่ายโดยที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้พลิ้วนั้นมันเป็นใครและไอ้คนบนคาคบฝั่งตรงข้ามตอนนี้อยู่ที่ไหน นั่นแหละคือครั้งแรกที่ข้าได้พบไอ้พลิ้วแล้วก็สมิง ที่มันน่าขันคืออะไรรู้ไหมเจ้าของกระสุนปืนที่ยิงเฉี่ยวหัวข้าคือไอ้พลิ้วนี่แหละคาถาอาคมต่างๆก็ได้ทั้งมันและพ่อมันที่ย้ายมาจากที่อื่นมาอยู่ที่แก่งขนุนสอนให้ แล้วสมิงนั่นเล่าตายไหมครู ตาย พรานพราวว่าเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้แล้วลูกศิษย์ตั้งกระทู้ ตายห่างจากโป่งไปไม่ถึง2 หลากระสุนเจาะเข้าซอกรักแร้เข้าปอดครึ่งท่อนล่างยังเป็นคนอยู่เลย เฮ้ย นึกแล้วยังขนลุกไม่หายถ้าคืนนั้นไม่ได้พลิ้วแล้วก็ข้าคงตายไปแล้ว ไอ้เอิบได้ฟังประสบการณ์จากพรานพร้าวแล้วก็นิ่งไป นี่หรือสมิงมันร้ายกาจขนาดนี้เชียวหรือ จริงอยู่เองว่ามันได้ยินเรื่องราวเรื่องเล่าเกี่ยวกับเสือผีชนิดนี้มานานแต่ไม่เคยได้ยินจากปากคนที่เจอมาตรงๆกับตัวสักครั้งส่วนใหญ่จะเล่าว่าเขาเล่ามาอีกทีฟังเขาต่อมาอีกที ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นไอ้สมิงนี่แหละที่มันและพรานพร้าวกำลังตามไป ขณะเดินฝ่าดงโหยหวนพรานพร้าวบอกชัดว่าจะปล่อยมันไว้ไม่ได้อย่างไรก็ต้องกำจัดและพรานพร้าวมั่นใจเหลือเกินว่ามันต้องซ่อนตัวอยู่ที่หุบก้นหอยนั่นแหละ แล้วแบบนี้จะทำอย่างไร ถอนตัวตอนนี้จะทันไหมหนอ